สวัสดีค่ะสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวในวันนี้นะคะเราจะมาทดสอบความสามารถในการยืน กระโดดขาเดียวทรงตัวกระโดดโดยการกระโดดขาเดียวอยู่กับที่นะคะเมื่อวันก่อนนั้นเราได้ยืนขาเดียวกันไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราจะเปลี่ยนแล้วล่ะค่ะมาเป็นการกระโดดขาเดียวอยู่กับที่อย่างต่อเนื่องนะคะ ครูพี่อาร์ต ครูพี่ต้อยก็จะเป็นผู้สาธิตเหมือนเช่นเดิมนะคะก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้กันก่อนว่าแบบที่ ไม่ควรทำหรือไม่ถูกเป็นอย่างไร ถ้ากระโดดแบบ
ชุดกลองคงเป็นคุฟ้าหมอเป็นแช กระเดือง
กระโดดแบบนี้
เอาลอง
ไม่ใช่นะคะ และมาดูในส่วนของคุณครูพี่อ่ะดูแบบกระโดดแบบทรงตัวขาเดียวอยู่กับที่อย่างต่อเนื่องแบบแบบแบบครูพี่อาถูกไหม กระโดดเลยค่ะครูพี่อา
แค่อยู่ตีอ้อมบ้าน ทั้งตีทั้งโรงโรงใจจนให้บ้านอยากไล่เอิ้นปอยเอิ้นดา
นี่เดียวอยู่กับที่อย่างต่อเนื่องนะคะแบบครูพี่อาร์นะคะเมื่อกี้ถูกต้องแบบคุณครูพี่ต้อยไม่เอานะคะ คุณผู้ปกครองคะเราจะต้องมาทำจุดกำหนดให้กับลูกแหละนะคะเพื่อให้ลูกรู้ว่าเขาจะต้องยืนขาเดียวอยู่กับที่เนี่ย ตรงจุดไหนเพื่อเวลาที่เขากระโดดเขาจะได้ไม่เคลื่อนย้ายตัวเอง เป็นการประเมินนะคะเอาละค่ะเรามาดูวิธีการที่ถูกต้องจากครูพี่อาร์ตและครูพี่ต้อยกันอีกรอบเลยค่ะ
หาลังเทือก็ย้อนจากก็เพื่อมาแถมยองว่า
กระโดดอยู่กับที่อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ
ปลอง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 
โดยอาจจะกำหนดนะกำหนดไปแล้วนะเพื่อความเหมาะสมก็ประมาณสิบครั้งสิบครั้งของการกระโดดและต่อไปนะคะรอบที่สองเราก็จะเปลี่ยนขานะคะเราก็เปลี่ยนขาเมื่อกี้เราขาขาไหนเราไม่เอาแล้วให้เอาเรายกขึ้นมาอีกขาหนึ่งอ่ะคุณพี่อาร์ตคุณพี่ต้อยเริ่มได้เลยค่ะ
เฮ็ดหยังก็ได้
กระโดดไปในระหว่างกระโดดเราอาจจะนับหนึ่ง
คอยจะให้วางใจ ว่าแต่ขอรักษา
แต่ไม่มีการที่เคลื่อนที่เลย นี่คือวิธี เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะคะสำหรับการกระโดด ขาเดียวอยู่กับที่อย่างต่อเนื่อง ผู้ปกครองอย่าลืมนะคะส่งคลิปมาให้คุณครูดูกันด้วยเพราะว่ามีความสำคัญมากคุณครูจะใช้ในการประเมินพัฒนาการของเด็กๆค่ะว่าเด็กๆมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยหรือไม่ตรงนี้เราจะเอามาประเมินเด็กกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูพี่อาร์นะคะ วันนี้คุณครูพี่อาร์ก็จะมาสอนเล่มพัฒนาอัจฉริยะ เด็กๆก็เปิดนะคะ เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ให้เด็กๆทำอะไรวันนี้เราจะมีเส้นทางไปเที่ยวฟาร์มนะคะ เลือกเส้นทางไปฟาร์มทางไหนดีนะนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพแล้วก็เขียนลูกศร ล้อมรอบตัวเลข ที่เป็นเส้นทางไปฟาร์มที่ถูกต้องนะคะ เราก็เริ่มดูจากจุดสตาร์ทตรงนี้ มีจุดสตาร์ทนะคะ แล้วก็เราก็ดูว่าภาพฟาร์มภาพไหน ภาพที่หนึ่งคือบ้าน ภาพที่สองคือฟาร์ม ภาพที่สามคือโรงเรียนนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องจะไปเที่ยวที่ฟาร์มนะคะ แล้วคุณครูก็จะมีเซตลูกศรเซตที่หนึ่ง มีลูกศรทั้งหมดห้าอัน เซตที่สอง มีเซตลูกศรเหมือนกันนะคะห้าอันเหมือนกัน เซตที่สามก็ห้าอันเหมือนกัน ให้เด็กๆนะคะ สังเกตว่าเราจะไปทางไหน เราก็เริ่มจาก จุดสตาร์ทตรงนี้ นะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองช่วยเด็กๆดูว่าเราจะเลือกลูกศรเซตที่เท่าไหร่ถึงจะไปที่ฟาร์มได้ถูกต้องนะคะ เราก็มาดูเลย แต่ว่าคุณครูเบียร์ไม่บอกว่าเซตไหนให้ผู้ปกครองและเด็กๆช่วยกันสังเกตลูกศรเอง แล้วก็ก็ให้เด็กๆวาดภาพลูกศร มา ที่หนึ่ง ที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วมาถึงฟาร์ม ให้ผู้ปกครองสังเกตให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็วาดตามเซตเลย มีเซตที่หนึ่งเซตที่สองเซตที่สามห้ามทำ ผิดนะคะ สังเกตดู ให้ดี เข้าใจไหมคะเด็กๆ อ้าว ห้ามทำผิดนะคะ มันจะมีเซตที่ถูกอยู่แค่หนึ่งเซตนะคะ แล้วก็พอเด็กๆเสร็จแล้วให้เด็กๆวงกลมตัวเลขด้วยจะวงกลมเซตที่หนึ่ง สอง หรือว่าสามวงกลมเซตมาด้วยนะคะ ให้วงกลมเซตใดเซตหนึ่งที่ถูกต้อง โอเคไหมคะ โอเค เสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดมาหน้านี้หน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เรามาสังเกตดูสัตว์ในฟาร์ม สังเกตภาพสัตว์ในฟาร์มและสนทนาร่วมกัน ภาพนี้ก็คือฟาร์มใหญ่นะคะ ก็จะมีสัตว์หลายชนิดมาก แล้วเราจะมาดูว่า ในฟาร์มนี้มีสัตว์อะไรบ้าง เขียนวงกลมล้อมภาพสัตว์ให้สัมพันธ์กับตัวเลขที่กำหนดให้ ข้อที่หนึ่ง จะมีสัตว์อยู่สามชนิด ข้อที่สองสัตว์สามชนิด ข้อที่สามสัตว์สามชนิดเหมือนกัน แล้วให้เด็กๆสังเกตว่า ข้อที่หนึ่งคือสัตว์อะไร แล้วให้เด็กๆมาวงกลมที่เซตสัตว์ข้อที่หนึ่งให้เด็กๆวงกลม ต่อไปข้อที่สองมันคือเงาของสัตว์อะไร ให้เด็กๆมาดูในข้อสองนะคะ ว่ามันคือสัตว์อะไรแล้วก็ให้เด็กๆวงกลม ต่อไปข้อที่สามคือสัตว์อะไร เด็กๆก็มาดูข้อที่สาม ว่ามันคือสัตว์อะไรแล้วก็ให้เด็กๆวงกลมภาพให้ถูกต้องนะคะ ผู้ปกครองสามารถช่วยฝึกให้เด็กๆสังเกตได้แต่ว่าอย่าทำให้เด็กๆนะคะให้เด็กๆลองฝึกสังเกตเอง โอเคไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กทำเสร็จแล้ว อย่าลืม ถ่ายภาพมาส่งคุณครูนะคะ แล้วฝากผู้ปกครองด้วยนะคะว่าการบ้านทุกหน้าให้ พยายามส่ง ทุกๆวันส่งวันต่อวันนะคะ ผู้ปกครองขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอครูแอลแล้วนะคะ วันนี้เป็นภาษาอังกฤษสองเล่มเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆมีความสุขมากก็ไม่ต้องเขียน แค่เราทบทวนนะคะ ดูเล่มที่หนึ่งก่อนนะคะ เล่มสีชมพูนะคะ เป็นการทบทวนภาษาอังกฤษที่เราเรียนมาแล้วนะคะ ฝึกอ่านตามก่อนนะคะ A B C D E F นะคะ เด็กก็ดูว่าข้างในเนี่ย ข้างหน้าเป็นพิมพ์ใหญ่ ข้างในเป็นพิมพ์เล็กนะคะ สังเกตดูนะคะว่า พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอันไหนคู่กันนะคะ จากคำสั่งเขาบอกว่า จงวงกลมอักษรพิมพ์เล็กให้ตรงกับพิมพ์ใหญ่ เด็กสังเกตดูนะคะ เล่มที่หนึ่งก็ แค่นี้นะคะ ต่อไปเล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองก็เป็นการทบทวนเหมือนเดิมนะคะ เปิดไปหน้านี้นะคะ หน้า A เหมือนเดิมนะคะ เด็กฝึกอ่านก่อนนะคะ A C E F G J K M N R ข้างหน้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ ข้างในก็เป็นพิมพ์เล็ก เด็กดูคู่กันนะคะคำสั่งมีอยู่ว่า จงวงกลมอักษรพิมพ์เล็กให้ตรงกับพิมพ์ใหญ่เหมือนกับเล่มหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆดูข้างหน้าว่าข้างหน้าเป็นพิมพ์ใหญ่ไหนคือคู่พิมพ์เล็กของมันนะคะ ภาษาอังกฤษวันนี้ก็แค่นี้นะคะ วันนี้ง่ายมากนะคะ เด็กๆ แต่ว่าถ้ามีเวลาว่างเด็กๆฝึกเขียนทบทวน อักษรที่เรียนผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย